สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไฟสงครามเป่ยซี ยามค่ำคืนณเมืองเป่ยซี ในห้องโถงของศาลาว่าการยังคงมีแสงเทียนริบหรี่ตอนนี้เป็นเวลายามจื่อแล้วแต่หลินชวีชียังคงตรวจสอบและอนุมัติงานของทางการอยู่ แม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์การเป็นขุนนางมาก่อนแต่ความภาคเพียรกว่าสิบปีเพื่อสอบเคิร์ดวี่ก็มีประโยชน์ อีกทั้งก่อนหน้านี้ฉินเฟิงยังได้กำหนดนโยบายโดยรวมในการปกครองอำเภอและเพิ่มความมั่งคั่งให้กับผู้คนเอาไว้แล้วเขาเพียงแต่ต้องดำเนินการตามรูปแบบเท่านั้นนั่นช่วยประหยัดแรงไปได้มาก ข้อสำคัญที่สุดคือหลังบ้านมีฉินเฉิงซื่อและหลี่เซียวหลานเป็นผู้รับผิดชอบอีกทั้งหลินชวีฉียังได้รับความช่วยเหลือจากฉีเหมิงและองครักษ์กว่ายี่สิบคนทำให้ไม่ต้องกังวลโดยใช่เหตุ ปลายยามจือภายใต้คำร้องขอซ้ำๆของรองนายอำเภอหลินชวีฉีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องวางงานลงยืดเส้นยืดสายหมุนตัวแล้วเดินกลับไปทางเรือนหลัง ขณะที่บัณฑิตหนุ่มเอื้อมมือออกไปยกม่านประตูเสียงกีบม้าก็ดังขึ้นจากด้านนอกศาลาว่าการ หลินชวีฉีหยุดฝีเท้าแล้วมองไปตามเสียงแววตาของเขาค่อยๆเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆพลางเอ่ยพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบาผู้ใดขี่ม้าตะบึงมาตามถนนดึกดื่นเช่นนี้มือปราบก็ไม่ได้รายงานมาหรือว่ามีรายงานด่วนกัน หลินชวีชีตัดสินใจเดินไปทางศาลาว่าการหลังจากเดินไม่กี่ก้าวเขาก็เห็นชีเหมิงขี่ม้ามาหยุดอยู่นอกประตูทันทีที่พลิกตัวลงจากม้าชีเหมิงก็ตะโกนเสียงดังนายอำเภอเกิดเรื่องใหญ่แล้วทหารม้าเป่ยตีใช้โอกาสยามวิกาลบุกโจมตี เมื่อได้ยินเช่นนั้นเปลือกตาของหลินชวีชีก็กระตุกทันทีก่อนหน้านี้เขาต้องรับมือกับตัวอักษรอยู่ทั้งวันหาได้มีประสบการณ์ในการต่อสู้กับข้าศึกเวลานี้เมื่อเผชิญหน้ากับทหารม้าเป่ยตีที่เก่งกาจและทรงพลังหัวใจของบัณฑิตหนุ่มก็ตกลงไปถึงตาตุ่ม โชคดีที่เขานึกถึงความไว้วางใจของฉินเฟิงที่มีต่อตนเองจึงพอจะสามารถสงบลงได้บ้าง ในเมื่อเป็นทหารม้าแล้วยายต้องตื่นตระหนก ตามความเข้าใจของหลินชวีชีทหารม้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มกองกำลังขนาดเล็กมักมีวัตถุประสงค์ในการจู่โจมและปล้นสะดม และตามบันทึกในหนังสือทหาร กองกำลังขนาดเล็กที่รวดเร็วว่องไวคือทหารม้า กองกำลังขนาดกลางที่คว้าชัยชนะอย่างไม่คาดคิดคือทหารม้าเกราะเบา ส่วนกองกำลังขนาดใหญ่ที่รุกคืบกดดันขบวนรบคือทหารม้าเกราะหนัก หากเป็นเพียงทหารม้าเกราะเบากลุ่มเล็กๆความแข็งแกร่งในการป้องกันของเมืองเป่ยซีย่อมสามารถรับมือได้อย่างสิ้นเชิง ทว่าบัดนี้ดวงตาของชีเหมิงเบิกกว้างและเต็มไปด้วยเส้นเลือดแดงก่ำพลางเขารีบกล่าวออกมาแม้จะเป็นเพียงทหารม้าแต่ก็มีจำนวนมากหนึ่งหมู่มีทหารม้าสิบนายพวกมันมีกันหลายร้อยหมู่และกำลังมุ่งหน้ามาตามเส้นเขตแดนด่านป้อมปราการที่เราจัดตั้งก่อนหน้านี้สิบห้าด่านจากสิบหกด่านพังราบเป็นหน้ากลองไปแล้วเหลือเพียงแค่ด่านเดียวเท่านั้นที่เสี่ยงชีวิตหลบหนีกลับมารายงานสถานการณ์ทางทหารได้ ตลอดทางชาวบ้านในหมู่บ้านล้วนถูกฆ่าบ้านเรือนถูกเผาสตรีและปศุสัตว์ถูกปล้นชิงไปนอกจากนี้ยังมีกองทหารม้าเกราะเบาจำนวนสามร้อยนายมุ่งหน้าตรงมายังที่ตั้งของเมืองเรา ใบหน้าของหลินชวีฉีซีดเผือดทันทีเขาตกตะลึงไปนานเกือบหนึ่งถ้วยชา กระทั่งหายจากความตื่นตระหนกบัณฑิตหนุ่มก็นึกถึงกลยุทธ์ที่ฉินเฟิงทิ้งไว้ก่อนออกเดินทางได้เขาจึงรีบวิ่งกลับไปที่โต๊ะเพื่อตรวจดูเป็นไปตามคาดเขาพบกลยุทธ์ที่จะใช้ป้องกันศัตรู ลินชวีชีรีบออกคำสั่งตามคำชี้นำของฉินเฟิงอย่างร้อนรนกองกำลังขนาดใหญ่ของกองทัพศัตรูกำลังจะมาพวกมันจะต้องเปลี่ยนยุทธวิธีและตั้งเป้าจะบุกมาเมืองเป่ยซีเป็นหลักแน่ทันทีที่ได้ชาวบ้านเป่ยซีไปอยู่ในกำมือไม่เพียงแต่เมืองเป่ยซีจะตกอยู่ในความเดือดร้อนทุกหย่อมย่าแต่พี่ฉินที่อยู่เมืองหลวงก็จะถูกกล่าวโทษและเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ ฉะนั้นเมืองเป่ยซีจะต้องไม่ถูกตีแตก รีบส่งทหารของศาลาว่าการทั้งหมดออกไปอพยพและช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านเคลื่อนย้ายชาวบ้านทั้งหมดไปทางทิศใต้ของที่ตั้งอำเภอจากนั้นให้ทหารองครักษ์กับทหารศาลาว่าการกลับมาป้องกันเมืองโดยด่วน และสั่งให้ศาลาพักม้ารีบควบม้าไปส่งรายงานที่เมืองหลวง ทันใดฉีเหมิงประสานหมัดคำนับแล้วจากไป ในเวลาเดียวกันด่านป้อมปราการที่สร้างขึ้นใหม่ซึ่งจัดสรรเงินโดยเมืองเป่ยซีทหารทั้งสิบห้านายทั้งหมดจมอยู่ในกองเลือดทหารม้าเป่ยตียี่สิบนายสองหมู่เข้าล้อมด่านทั้งหมดแล้ว รองแม่ทัพเฉินซือมองไปยังทุ่งกว้างที่ไม่มีที่สิ้นสุดตรงหน้าเขาถามเสียงเข้มกองหน้ามาถึงเขตอำเภอแล้วหรือยัง นายกองที่ร่วมทางมาด้วยประสานหมัดรายงานเสียงดังลั่นหากคำนวณตามเวลาได้มาถึงแล้วขอรับทว่ากองกำลังแนวหน้ามีทหารม้าเกราะเบาสามร้อยนายหากเราโจมตีอย่างแข็งขันนั่นเท่ากับการเอาไข่กระทบหินแม้ว่าเมืองเป่ยซีจะถูกเฉินลี่ขูดรีดมานานกว่าสิบปีประชาชนไม่สามารถอยู่ได้อย่างเป็นสุขคลังอำเภอยากจนข้นแค้นแต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นเมืองชายแดนไม่อาจประมาทพลังการป้องกันของเมืองได้ เฉินซือโบกมือดวงตาเป็นประกายไม่สำคัญการโจมตีเมืองเราไม่เร่งรีบเพียงแต่ต้องปล่อยให้กองทหารแนวหน้าล้อมเมืองเพื่อตัดการสื่อสารภายนอกก่อนในเมืองเป่ยซีมีเพียงทหารองครักษ์และทหารสารว่าการไม่กี่ร้อยคนต่อให้ปกป้องเมืองได้ก็เป็นเพียงการต่อต้านเพราะความดื้อรั้นไม่มีอะไรต้องกังวล ถ่ายทอดคำสั่งยกเว้นปศุสัตว์และสตรีนอกจากนั้นฆ่าและเผาหมู่บ้านทางตอนเหนือของเมืองให้ราบเพื่อสังเวยแก่จงหลิง สองวันหลังจากได้รับคำสั่งจากหลิงชวีชี้ทหารส่งศาสตร์เปลี่ยนม้าเร็วไปสามสิบตัวรีบควบม้าไปยังเมืองหลวงโดยไม่แม้แต่จะพักกินน้ำสักหยดเขาไม่ได้เข้าไปในเมืองทว่าตรงไปที่ค่ายเทียนจีโดยตรง ชินเฟิงกำลังเผาเครื่องเคลือบหลิวหลีต่างๆอยู่กับหลู่หมิงเมื่อเห็นทหารส่งศาสตร์ที่เหนื่อยล้าถูกองครักษ์ประคองเข้ามาเปลือกตาขวาก็อดกระตุกไม่ได้ นายน้อยฉินกล่าวเสียงทุ้มหรือว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นที่เป่ยซี ทหารส่งศาสตร์นำจดหมายส่งให้ฉินเฟิงด้วยมือสั่นเทา ฉินเฟิงฉีกซองออกทันทีหลังจากกวาดตามองแววตานายน้อยฉินพลันเคร่งขรึมชายหนุ่มพลันวางคีมเหล็กลงแล้วรีบวิ่งออกจากค่ายเทียนจีขณะวิ่งก็ตะโกนไปด้วยหนิงหูเจ้ารีบเข้าไปในพระราชวังเพื่อเข้าเฝ้าฝ่าบาทกราบทูลรายงานการต่อสู้เร่งด่วนจากเป่ยซีฉินเสี่ยวฝูเจ้าไปตายอยู่ที่ไหน ในวันปกติฉินเสี่ยวฝูติดตามฉินเฟิงไปเงาตามตัวแต่วันนี้นายน้อยเจ้าสำราญตะโกนออกไปสามครั้งก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาอีกฝ่าย และเนื่องจากสถานการณ์ทางทหารที่เร่งด่วนฉินเฟิงจึงไม่สนใจเจ้าเด็กตัวเหม็นนั่นอีกเขาคว้าทหารองครักษ์ได้คนหนึ่งจึงสั่งเสียงต่ำรีบไปที่กรมกลาโหมเตรียมหนังสือย้ายกองกำลังทหาร ฉินเฟิงวิ่งไปที่ประตูค่ายอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็พลันนึกอะไรบางอย่างได้จึงหันกลับมาตะโกนบอกสวีโม่รวบรวมทหารองครักษ์และกองทัพใหม่สองกองพันทันทีจัดอาวุธยุทโธกรและให้อาหารม้าให้เพียงพอ สวีโม่จำศีลอยู่ในค่ายเทียนจีมาเป็นเวลานานทันทีที่ได้ยินเช่นนี้เลือดของเขาก็เดือดพล่านเริ่มจัดกองกำลังและแม่ทัพอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงออกจากค่ายเทียนจีพุ่งตรงไปที่จวนตระกูลฉินตามหาหลิวหงเหยียนซึ่งกำลังรายงานบัญชีของจวนตระกูลฉินให้ฉินเทียนหูฟัง พี่หญิงรองเตรียมเงินให้ข้าด่วนๆเลยยิ่งมากยิ่งดี ฉินเทียนหูกับหลิวหงเหยียนตกใจที่ฉินเฟิงบุกเข้ามาอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นฉินเฟิงรีบร้อนจนเหงื่อท่วมศีรษะฉินเทียนหูก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเขารีบถามเสียงเข้มเกิดอะไรขึ้นเจ้ารีบบอกข้าเร็วเข้า ฉินเฟิงสูดหายใจอย่างหนักสองครั้งจึงจะสงบลงด้วยแววตาของเขาเคร่งขรึมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเดิมทีข้าคิดว่าคงต้องใช้เวลา สองสาม เดือนกว่าเป่ยตีจะเปลี่ยนยุทธวิธีซึ่งนั่นจะเพียงพอสำหรับเมืองเป่ยซีในการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อการป้องกันแต่ไม่คาดคิดว่าเป่ยตีจะลงมือล่วงหน้าเสียแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเทียนหูก็ผุดลุกขึ้นยืนทันที ท้ายที่สุดแล้วเมืองเป่ยซีเกี่ยวโยงกับฉินเฟิงอย่างตัดกันไม่ขาดหากเมืองเป่ยซีล้มลงความสำเร็จทั้งหมดของฉินเฟิงย่อมสูญเปล่า อย่างไรก็ตามฉินเฟิงนั้นไม่เคยพ่ายแพ้ตำแหน่งของเขาในพระทัยฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงสูงอย่างไม่มีที่เปรียบจึงไม่อาจปล่อยให้เกิดความล้มเหลวใดๆได้ ความพ่ายแพ้ครั้งเดียวมีค่านับหมื่นความพยายาม ฉินเทียนหูขมวดคิ้วและเดินออกไปพ่อจะเข้าวังเพื่อเข้าเฝ้าฝ่าบาท ฉินเฟิงจับฉินเทียนหูไว้อย่างรวดเร็วเขาส่ายหัวข้าได้ส่งหนิงหูเข้าไปในพระราชวังและส่งองครักษ์อีกคนไปที่กรมกลาโหมเพื่อให้ผู้ช่วยกรมกลาโหมเตรียมหนังสือโยกย้ายกองทหารล่วงหน้าแล้วอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วยามเรื่องนี้ก็จะกระจายไปทั่วราชสำนักท่านพ่อท่านแค่ต้องช่วยข้าเปิดถนนเพื่อที่กรมคลังหรือมหาเสนาเก่าจะได้ไม่เข้ามาขัดขวางและปิดกั้นจนทำให้เดินทางล่าช้าจนพลาดโอกาสที่จะต่อสู้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเทียนหูก็หันหลังกลับและจากไปโดยไม่ลังเล หลิวหงเหยียนตระหนักว่าเหตุฉุกเฉินนี้ร้ายแรงอย่างยิ่งนางไม่กล้าที่จะพูดจามากความจึงเอ่ยตรงประเด็นเจ้าต้องการเท่าไหร่ ฉินเฟิงไม่ตอบแต่ถามกลับว่าพี่หญิงรองมีเท่าไหร่ หลิวหงเหยียนกล่าวสั้นๆว่าเงินส่วนใหญ่ถูกดึงออกไปหมดแล้วหรือไม่ก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เงินที่สามารถใช้ได้ทันทีมีเพียงหนึ่งล้านตำลึงเงินเท่านั้น ฉินเฟิงพยักหน้าหนักเอาออกมาทั้งหมด
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก